สวัสดีครับวันนี้ถ้าใครยังไม่มีรหัส ไอ ดี VALORANT เล่นนะครับผมผมแนะนำนี่เว็บนี้เลยครับผม XTRAXIA ครับผม ตอนนี้ครับเว็บเขาได้เพิ่มสินค้าใหม่นะครับผมเป็น ไอ ดี เกมที่เปลี่ยนไม่ได้นะครับ แบบตอนนี้นี่ครับผม สิบ บาท ยี่สิบ บาท สี่สิบ บาท แปดสิบ บาทนะครับผมนี่ครับ ตอนนี้ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า หมดนะ อ่ะจริงแค่ แปดสิบ ก็คุ้มแล้วนะครับผม แปดสิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อย skin นี้ผมเออผมแนะนำอันนี้แหละเพราะว่า ก็คุ้มอ่ะเออถ้าใครแบบไม่มีรหัสเล่นอ่ะแล้วก็เติมเงินก็รับทั้งอั่งเปานะครับแต่จะเสียค่าธรรมเนียม สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แล้วก็อ่าธนาคารไม่ไม่เสียครับผม นั่นแหละครับ ซื้อคีย์ Aimbot VALORANT นะครับผม ตอนนี้เขาได้จัดโปรอยู่นะครับผม คีย์หนึ่งวันสี่สิบแปดบาทครับผมคีย์สามวันหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทครับแต่คีย์หนึ่งวันน่าจะคุ้มสุดนะครับผม แล้วก็ ไอ ดี สุ่มเปลี่ยนได้นะครับ ผมก็ยังคิดว่าสี่เก้าเก้าก็ยังคุ้มเหมือนเดิมนั่นแหละครับผม สวัสดีครับผมวันนี้ผมก็มาสอนซื้อ ไอ ดี เกมที่เปลี่ยนไม่ได้นะครับผมรหัส Valo ครับผมผมเคยทำคลิปสอนสุ่มแบบ ไอ ดี เกมแบบเปลี่ยนได้ไปแล้วนะ แล้วก็เนี่ยนะครับเขาเพิ่งเพิ่มแบบ เข้าเว็บมาใหม่เลยอะสดๆร้อนๆเลยครับผม ให้ทุกคนเข้าไปดูใน Discord นะครับผมให้อ่านกฎเลยเรียบร้อยนะครับจะมีกฎใหม่ที่ถูกเพิ่มเข้ามานะครับผมว่า แบบการเคลมหรืออะไรต่างๆนะครับผมให้ไปอ่านด้วยนะครับผม นี่ครับกดเข้าไปเลยครับผม นี่ครับผมตัวสินค้าก็จะมีทั้ง สิบ บาท ยี่สิบ บาท สี่สิบ บาท แปดสิบ บาท หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาทนะครับผมสำหรับคนที่แบบเงินเหลือหรืออะไรนะครับผมเนี่ยมาจัดได้นะครับผมวันนี้ผมก็จะจัดเป็นตัว แปดสิบ บาทนะครับผมนี่ครับกดสั่งซื้อแล้วกดยืนยันเลยครับผม แล้วกดใช่ครับผม แล้วก็เราจะเด้งมาหน้านี้นะครับแล้วกดคำว่าดูข้อมูลเลยครับผมอันล่าสุดข้างบนตรงนี้ครับดูข้อมูล แล้วก็เขาจะให้ชื่อกับรหัสเรามาครับผม คือเราสามารถคัดลอกแล้วก็ไปใส่ใน Riot ได้เลยครับผม นี่ครับเข้าเกมได้เลยครับไม่ต้องไปเปลี่ยนอะไรนะครับผม และคือผมจะบอกอย่างหนึ่งนะครับผมไม่ต้องกดเข้าไปในเว็บนะครับผมเว็บที่แบบ Riot อะครับผมไว้เปลี่ยนรหัสหรืออะไรไม่ต้องกดเข้าไปนะครับผม จะเป็นการดีที่สุดนะครับแล้วก็ถ้าได้รหัสมาอย่างนี้นะครับให้กดลบเพื่อนให้หมดเลยครับผมเนี่ย ลบเพื่อนให้หมดเลยครับจะได้แบบรหัสอยู่ได้นานๆนะครับผมเนี่ยครับมาดูรหัสกันดีกว่าว่ามี skin อะไรบ้าง เอาจริงผมเห็นแค่นี้นะแค่แบบหน้าตาอยู่อย่างเงี้ยผมก็เห็นว่ามันคุ้มแล้วนะเนี่ยมาดู Vandal กัน โอ้โหดู skin เยอะจัด อันนี้ผมอยากให้ทุกคนแบบ อันนี้นึกถึงไปนะคือมันแปดสิบอะทุกคน แค่แบบได้แค่นี้คือแบบเวอร์แล้วอะเนี่ยดู Phantom นะเนี่ยดูดิแปดสิบนะ ทุกคนนึกถึงคำนี้ไว้แปดสิบอะดูดิ เชี่ยคือคุ้มอะ เล่นแบบใครไม่มีรหัสเล่นเนี่ยเนี่ยดูมีออฟด้วยดูดิ ดูดิ คุ้มเกินแปดสิบอะ ดู มีโชลง Sheriff ดู คุโรนามิดูดิ เชี่ย อันนี้คือคุ้มจริงนะ ดูนะอ่าดูอะไรอีกอะมีดมีดอ่ะมีดเนี่ยเออเนี่ยดูดิ ดูดิ ดู ดูไม่ได้มีไม่ได้มีเล่มเดียวด้วยนะดู ดูดิ เชี่ย คุ้มจริง อันนี้คือ ไม่เคยเจออะไรอย่างนี้มาก่อนเลยนะอันนี้ผมพูดจริงๆนะดูดิดูดิ โอ้โห โอ้โหมีพรามแอคด้วยดูดิ โอ้มีมีดอันนี้ด้วยโอ้โห เฮ้ยมี อาร์ จี เอ็กซ์ ด้วยโหดูเกินไปว่ะอันนี้ชิบหายละอันนี้ใช่ไหมวะมันใช่ไหมทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเชี่ยเกินไปว่ะ